สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง NBN นันบ้านโนนนะครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันสำหรับงวดวันที่ 1 กันยายน 2563 ที่ถึงนี้นะครับ เลขจาก 5 ที่นะครับ ได้เลขตัวเดียวกันนะครับ ก็คือ 9669 นะครับ ที่แรกท่านแรกนะครับ คุณสุนารีราชสีมานะครับ ไปจุดประทัดถวายไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ เลขหางประทัดของคุณสุนารีนะครับท่านผู้ชม 669 แล้วก็ 19 นะครับ ส่วนสองท่านนี้นะครับ ก็ไปจุดประทัดถวายไอ้ไข่วัดเจดีย์เช่นกันนะครับ คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะครับ คุณเอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์นะครับ จุดประทัดถวายไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ เลขท้ายหางประทัดของคุณบิณฑ์คุณเอกพันธ์นะครับ ก็คือ 358 แล้วก็ 69 นะครับ ก็ตรงกับเลขของคุณสุนารีนะครับ ก็จุดถวายไอ้ไข่เช่นกันนะครับ ที่ที่ 3 นะครับ ร่างทรงขอหวยปู่ดำนะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เมื่อวานผมก็เพิ่งจะทำคลิปลงไปนะครับท่านผู้ชม ร่างทรงปู่ดำนะครับ ยกนิ้วขึ้นนะครับ ครั้งแรกนะครับ เลข 3 นะครับ ครั้งที่ 2 เป็นเลข 9 นะครับ ครั้งที่ 3 เลข 6 นะครับ ก็คือ 396 นะครับ ซึ่ง 9669 นะครับ ก็ตรงกับของคุณบิณฑ์ คุณเอกพันธ์ คุณสุนารีนะครับ ที่ที่ 4 นะครับ ร่างทรงแม่ย่านะครับ ที่สุรินทร์นะครับ ซึ่งผู้เข้าร่วมพิธีบวงสรวงนะครับ จู่ๆก็มีอาการคล้ายผีเข้านะครับ แล้วก็เขียนตัวเลขใส่กระดาษนะครับ ตามที่เห็นนะครับ ก็มีผู้ตีเป็นตัวเลข 591 596 598 แล้วแต่ใครจะตีนะครับ ซึ่ง 9669 นะครับ ก็ตรงกับสามที่ที่ผ่านมานะครับ แล้วอีกที่หนึ่งนะครับ วัดชีปะขาวนะครับ ไปขอเลขที่บ้านวัดใหม่นะครับ ได้เลขที่บ้านมานะครับ 196 นะครับ ซึ่งเลข 9669 นะครับ ก็ตรงกับอีกสี่ที่ที่ผ่านมาตะกี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ ผมก็เลยหยิบมาทำคลิปมาฝากท่านผู้ชม เอาไว้พิจารณาในการเสี่ยงโชคกันสำหรับงวดวันที่ 1 กันยายน 2563 ที่ถึงนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของผมไว้ด้วยนะครับ รอติดตามชมคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปโหลดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ